คฤหาสน์ 40 ล้าน จอยรินลณีไม่มีแฟนแต่มีเงิน หาได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องมีใครมาประเคนคฤหาสน์ 40 ล้าน จอยรินลณีไม่มีแฟนแต่มีเงินต้องยกตำแหน่งโสดสวยและรวยมากๆ ให้กับจอยรินลณีศรีเพ็ญนักแสดงพิธีกรคนเก่ง แห่งวิกพระราม 4 ล่าสุดทุ่มเงินเก็บเฉียด 40 ล้านบาท ถอยคอนโดสุด luxury คามสุขุมวิท 26 พร้อมญาติพงให้เป็นของขวัญตัวเองเป็นที่เรียบร้อย จอยเผยว่าเป็นการตัดสินใจซื้อของขวัญชิ้นใหญ่ให้อีกชิ้นกับตัวเอง กว่าจะตัดสินใจก็ซื้อมาดูถึง 4 รอบ ก่อนหน้านี้ก็ดูหลายที่มากๆ เลยทำให้ตกหลุมรักที่นี่ เพราะว่าบรรยากาศไม่เหมือนคอนโด ให้ความรู้สึกมันอยู่บ้าน และยิ่งชอบอีกมุมหนึ่งก็คือผนังของแต่ละห้องนั้นไม่ติดกัน เพราะว่าระหว่างห้องจะมีการจัดเป็นพื้นที่ซักล้างกั้นไว้เป็นส่วนๆ ไว้ความเป็นส่วนตัวแบบ special มากๆ พอตกลงใจจะซื้ออีกเหตุผลหนึ่งในการตัดสินใจคือทำเลที่ตั้ง ที่อยู่ใจกลางเมือง จอยทำงานช่อง 3 ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆจึงสะดวกต่อการเดินทางมากๆ ถ้าวันไหนเหนื่อยไม่อยากขับรถเองก็ใช้บริการรถลีมูซีนของคอนโด เพราะว่าที่นี่มีจัดเส้นทางรับส่งในจุดต่างๆ ไว้บริการลูกบ้านด้วย ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าและเอื้อต่อไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเรา แถมมีคนแซวว่าซื้อแบบ 2 ห้องนอน เพราะว่าเผื่อใครไหมนะ อันนี้เผื่อแน่นอนค่ะ เผื่อคุณแม่เผื่อครอบครัวเผื่อพี่สาว เพราะห้องนอนและห้องรับแขกกว้างขวางให้ความรู้สึกสบายเหมือนอยู่บ้าน อีกหนึ่งเหตุผลที่ดึงดูดใจให้เลือกที่นี่คือจอยทำงานช่อง 3 ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆ สะดวกต่อการเดินทางมากๆ นับว่าเป็นแลนด์มาร์คที่ดี connect การเดินทางได้หลายเส้น ส่วนใหญ่เราอยู่ในเมือง เลี่ยงรถติดก็สามารถใช้บริการรถไฟฟ้าได้สะดวก และที่สำคัญที่นี่มีจัดเส้นทางรับส่งในจุดต่างๆ ไว้บริการลูกบ้านด้วย ถ้าวันไหนเหนื่อยไม่อยากขับรถเองก็ใช้บริการรถลิมูซีนของคอนโดได้ อนาคตหากอยากจะเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินเพื่อการลงทุนก็จะเป็นประโยชน์ต่อผู้เช่า ซึ่งจอยถือว่าคุ้มค่าทั้งด้านราคาและเอื้อต่อไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตมากๆเลยล่ะค่ะ ขออัปเดตสถานะหัวใจหน่อยโสดค่ะ จริงๆมีพี่ๆนักข่าวหลายคนมาสะกิดถาม ตอนนี้โสดมองใครไหมเหงาหรือเปล่า จอยตอบเลยไม่เหงา แทบไม่มีความรู้สึกเหงาแล้ว เพราะว่าแต่ละวันก็มีอะไรให้ทำเยอะชิลมากๆ เวลาเราอยู่บ้านคนเดียวออกกำลังกายกว่าจะเข้าบ้านก็4 ทุ่มแล้ว และด้วยการที่ว่าเราโตขึ้นก็ไม่ได้โฟกัสที่จุดนั้น เราไม่ได้มีสูตรสำเร็จว่าจะต้องแต่งงานหรือสร้างครอบครัว จอยมองว่าคนเราทุกคนมีความสุขในแบบของตัวเองได้ เวลาจอยว่างก็ไปช้อปปิ้งกับคุณแม่หรือไม่ก็พี่สาวพี่เขย relax กับครอบครัวและในที่ที่ไม่ต้องโฟกัสเรื่องแฟน ซึ่งตอนนี้happy ดีค่ะ เห็นบอกแล้วว่าว้าวมากๆจนเพื่อนในวงการเองก็กระหน่ำมาชื่นชม บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสวยรวยเก่งจริงๆ